ขอโป้งหน่อยนะครับ พี่ศักดิ์ครับคือตรงนี้ก็คือเป็นคัทเอาท์ตัดไฟครับเวลาเราจะเชื่อมอะไรก็คือปิดสวิตช์ตัวนี้ก็คือไม่ต้องถอดขั้วแบต เราก็ใช้เชื่อมได้เลยครับอันนี้เป็น กระปุกพวงมาลัยครับพวงมาลัย power ก็คือเติมน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์68ครับ อันนี้เราก็เติมน้ำยาความร้อนครับ กรองตัวนี้นะครับจะมีกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่าแล้วก็ที่เนี้ยตัววัดน้ำมันเครื่องครับ ศักดิ์ก็ต้องวัด ขึ้นมามันจะมีก้านมันครับ ทีนี้มันจะถึงนี่ ก็จะเป็นจุดของมันครับอันนี้มันใสเฉย เวลาน้ำมันหมดนะครับก็คือเวลาน้ำมันโซล่าหมดเราต้องมาแยกตัวนี้เพื่อไล่ลมแล้วก็แยก ให้มันตึงมือแล้วก็เอาประแจคลายนี้ก็คือเหมือนไล่
ได้ลงเข้ามา
ลมไล่อากาศออกครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ จะเป็น กรอง โซล่าต้องเป่าเช้าก่อนทำงาน ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่เป่าเครื่องเราจะไม่มี
อืด
สูบ
ต้องไป
ตัวนี้เป็นเลขรถของพี่ศักดิ์นะครับก็คือเลขรถก็คืออยู่ทางนี้ครับแล้วก็อันนี้ เลขใบมีด ครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ ครับ คือเป็นที่เช็คน้ำมันคานหน้า อันนี้ก็เป็นปั๊มหน้าปั๊มหลังก็คือเวลาข้างหน้าเป็นอะไรข้างหลังเป็นอะไรเรามันคือตัวไหนตัวนึงเสียตัวนึงยังใช้ได้อยู่สมมติใบปั๊มหน้าเป็นข้างหลังยังสามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดข้างหลังเป็นข้างหน้าก็ใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นได อันนี้เป็นไดสตาร์ทครับอันนี้เป็นกรองไฮดรอลิก ใช่ครับตัวนี้เสียบก็คือใบมีด เห็นไหมครับเราจะเสียบตัวนี้มันมีสามอันก็คือตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้ก็คืออันแรกก็คือชุดมันคือต่อตรงของมันไอ้ตัวนี้ก็คือหางหลังก็คือสายคู่หางหลังเนี่ยครับตัวนี้หางไอ้ตัวนี้เขาทำเวลาตัวกลางคือว่างว่างเนี่ยคืออะไรเวลาเราลากพวกสาลี่ดัมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราเสียบได้เลย ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มันยังไม่ต้องยุ่งมันก็เวลาหางนะครับไอ้เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมมันปรับ
เออ
ข้างหลังได้
ปรับลงเออ
มันไม่ต้องข้างหน้าอันนี้เราปรับนะครับมันก็ลงว่าเราสามารถใช้ข้างหลังเลยไม่ต้องใช้ข้างหน้าก็ได้เหมือนเราจะตั้งผานข้างหลังก็คือใช้อย่างเงี้ยได้เลยครับ
อืม อืม อืม
ใช่ครับลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะ
ลูกเล่นมันหลาย
แต่ว่าจระบีจะอัดเยอะเหมือนกัน
ครับ
<laughs> เยอะจระบีต้องอัดเกือบทุกจุดนะ
อ่า ต้องอัดที่จุดนะกลมๆนี่
เห็นไหมครับเขาจะมีเนี่ยครับ1 2 3 4นี่อีก ทุกฝั่งเลยครับพี่ศักดิ์ต้องดูว่าตรงไหนอาจารย์บีต้องดูช่วยเขาหน่อย ลูกเล่นเขาอย่างที่พี่กล้าว่าแหละครับลูกเล่นเขาเยอะๆหน่อย ทีนี้ก็ไอ้ตัวนี้ก็เป็นโรตารี่โรตารี่ก็คือยอยปั่นก็คือตัวนี้ครับขันน็อตออกก็คือเสียบยอย ก็คือใส่พวกโรตารี่หรือเครื่องตัดหญ้าก็ใช้ได้เลย
ครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็น 4 wheel ครับ
ครับ
ขับเคลื่อนก็คือไอเนี่ยลงก็คือ ขับ2ล้อ แต่ถ้าเกิดเราดึงขึ้นคือขับ4ล้อ
ครับครับ
ใช่ครับ ก็คือขับเคลื่อน แต่เวลาถ้าเกิดบางทีเราเข้ากดไม่ลงหรือว่าดึงไม่ขึ้นเนี่ย บางทีเกียร์มันขบกันอยู่ เดินหน้าถอยหลังนิดๆหน่อย
ครับครับ
คือเพื่อให้เกียร์มันนั้นก็คือได้เลย ก็คือดึงขึ้นก็ขับ4
ครับ
ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ
Low high
low high ช้าเร็ว แค่นั้นเองครับ
ครับ
เดินหน้าไอ้นี่ว่าง ไอ้นี่ก็คือ
เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลัง
ข้างหน้าถอยหลัง
ถูก แล้วนั่นก็เกียร์หลัก 1 2 3 4
เกียร์ฟรี
ใช่ครับ ส่วน
อันนี้
ส้มๆไอ้นั่นคือคันเร่งมือครับ คันเร่งไฟฟ้า
อันนี้ก็เรื่อง
อ๋อ
เวลาคันเร่งมือ
ไฟฟ้า อันนี้ผ่านหน้าผ่านหลัง
แม่น
ใช่ครับ ด้านผ่านหน้าผ่านหลัง ไอ้นั่น
แล้วแต่เราสิตั้งแล้วอันนี้สามอันนี้แม่นแล้วแต่เราสิอันนั้น
กลาง ตัวกลางว่าง ใช่ครับ แล้วก็อันตัวข้างล่างเห็นไหมครับ ที่กดไอ้นั่นล็อกกันฟรี
เนี่ย
ล็อกกันฟรีแม่น
ใช่ครับ
อืม
นั่นล็อกกันฟรีครับ
จานจีน
แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่นะครับ โรตารี่เราจะมี2ระดับก็คือ540กับ1,000ยังมี2รอบ แต่เลือก540ก็พอ ใช่ครับ เวลาเราจะเหยียบโรตารี่เนี่ยอย่างนี้นะครับ เราเหยียบคลัตช์ลองเหยียบคลัตช์ให้ผมหน่อยครับ เหยียบคลัตช์เนี่ยคือเหยียบคลัตช์ทีแรกเนี่ยได้แค่เกียร์หลัก แต่ถ้าเกิดจะเข้าโรตารี่ให้ยอยหมุนน่ะ ต้องกระดกขาขึ้นมานิดนึง นิดนึง แล้วก็เหยียบซ้ำลงไป มันยอยมันถึงจะหมุน มันถึงจะเข้าโรตารี่ได้ เขาเลยเรียกว่าคลัตช์2ชั้น
อืม
อ๋อขาสองชั้น
ใช่ครับเหยียบคลัตช์ทีเดียวมันเข้าได้แต่เกียร์หลัก
ครับครับครับ
แล้วเวลาจะสตาร์ทรถหรือ อะไรจะเข้าเกียร์นะครับ จะสตาร์ทก็ต้องว่างทั้งหมด 1 2 3 ตัวนั้นต้องว่าง
อ๋อมันเฮ็ดออกมาแบบเดียวกับมันจอห์นเดียจอห์น
ผู้ตา
แม่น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 
เดีย
ผู้ตาก็บ่ได้
ตอนจอห์นเดียเขาเฮ็ดเดียวกัน
ครับ แต่ถ้าเกิดจะให้เดิน ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งไม่เข้า มันก็ไม่เดิน
ครับบ่เดิน
มันต้องเข้า3ตัวเหมือนกัน
ผู้ตาก็บ่ว่างก็บ่เข้าบ่ได้กัน
ครับ อันนี้ก็ เดินหน้าไฟเลี้ยวเฉยๆครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำ ไฟผ่ามา อันนี้ก็สวิตช์ดึงดับ ครับ แล้วก็อันนี้ก็เบรกมือ
บ่มีปุ่ม บ่เรื่องบ่มีปุ่มบ่
อ๋อไม่อันนั้นหมุน
อันนี้ อันนี้หมุนของอะไรเนี่ย
อ๋อเอาไว้อันนั้นซื่อๆ
ผู้ตาบ่มีกันมากก็บ่มี
อันนี้คือไฟสปอตไลท์
ใช่ครับไฟสูง
รอบรถ
ไปสูง
ใช่ครับไฟสูง
กันมามีบ่ล่ะ
อืม
ว่า
บ่มีผู้ตาก็บ่มีกัน
ครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวพาลอง ต้องพาพี่ต้องลอง แล้วทีนี้เวลาเช็คน้ำมันเกียร์อยู่นี้นะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยตัวนี้นะครับพี่
อ๋ออยู่ตรงนี้
ใช่ครับ เวลาเราเปิดน้ำมันเกียร์ก็จะเห็น
มันกลับมันกลับแต่แล้วด้วย
ก็คือ นั้นขึ้นมันยังมีบล็อกให้ดู มันจะเป็นก้านมาเลยครับ
ครับด้าน
แล้วน้ำมันไฮดรอลิกอยู่นี้นะครับพี่ศักดิ์ น้ำมันไฮดรอลิกนี่ครับ ก้านก็คือ
เดี๋ยวว่าง
ประแจขันก็คือมันจะเป็นก้านมันครับ แล้วก็เติมตรงนี้
ว่างบ่ได้
ตอนนี้เราจะ ใช่ครับมัน นี่เวลาเราถอยเราก็ถอย ถ้าไปเราต่อน้ำผึ้งได้นะ ก็คือมันต่อได้เลย100 กว่าบาท คุณพี่ปาครับ คุณพี่ปา พี่จ๋าพี่จ๋า เจ้าของรถครับ